สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน นำภาพไฮไลท์มาฝากกันครับ เป็นจังหวะที่ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำทีมสปป.ลาวครับ ในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติลาว เกมนี้เป็นการแข่งขันของกลุ่ม A นะครับ แข่งกันที่ประเทศไทยที่สนามปทุมธานีสเตเดียม เริ่มต้นเกมมาทีมชาติลาวนั้นทำได้ดีทีเดียวครับ เล่นได้สูสีกับทีมชาติไทยนะครับ ไทยนั้นก็ยังดูขาดๆเกินๆอยู่ครับ แต่ไทยก็มาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะนี้ครับ ทุ่มเข้ามาให้เพื่อนแล้วก็ส่งกลับคืนไปครับ แล้วก็เปิดโด่งเข้ามาในกรอบเขตโทษ ชโนไทยคงเหม็งเก็บบอลเอาไว้ได้ครับ แล้วก็แย่บอลมาให้กับดุษฎีง้างเท้ายิงเข้าไปครับ จังหวะนี้ก็เป็นการยิงด้วยหลังเท้าครับ บอลเลียดหลบมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับ ในนาทีที่ 11 ทีมชาติไทยออกขึ้นนำไปก่อนครับ โดยดุษฎีบุรณจุฑานนท์ครับ ลูกนี้ วางเท้าได้ดีครับ นี่ครับ เปิดโด่งเข้ามาครับ จังหวะนี้ชโนไทยแย่งบอลมาได้ครับ แล้วก็ส่งบอลมาในพื้นที่ว่างให้กับดุษฎียิงหลบมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับ นี่ครับ U17 ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชพิภพอ่อนโมครับ หลังจากที่ไทยนำทีมชาติลาวไป 1-0 นะครับ ไทยก็เริ่มต่อบอลได้ดีขึ้นครับ เริ่มเล่นเข้าขากันมากขึ้นครับ แต่ทว่าทางลาวนั้นก็ไม่ยอมง่ายๆครับ มีการวิ่งไล่บอลครับ ลาวก็มีจังหวะกดดันไทยได้นะครับ แล้วก็จังหวะนี้เป็นความผิดพลาดของกองหลังนะครับ ส่งบอลน้ำหนักขาดไปนะครับ แล้วก็เป็นทางปีเตอร์พันธวงศ์แตะบอลหลบ แล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาครับ เป็นลูกยิงที่รุนแรงมากครับ บอลพุ่งไปเสียบสามเหลี่ยมครับ โดยคนนี้ปีเตอร์พันธวงศ์ จังหวะกิติพัฒน์ส่งบอลไปให้ธนกฤตครับ แต่จังหวะนี้บอลมันเบาครับ ปีเตอร์แตะหลบธนกฤตครับ นี่ครับ จังหวะสกิลของปีเตอร์พันธวงศ์แตะหลบธนกฤต นี่ครับ แล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาเต็มแรงเลยครับ ลูกนี้บอลพุ่งดีเหลือเกินครับ ก็ไทยนำได้อยู่ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ นาทีที่ 26 ทีมชาติลาวก็มาตีเสมอทีมชาติไทยได้ครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ในครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังมาดูกันนะครับว่าโค้ชพิภพอ่อนโมจะแก้เกมยังไงครับ ก็เอาใจช่วยและเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ ในรุ่น U17 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ในเกมนี้ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติลาว ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ